สวัสดีครับ จากเพจพิษณุโลก Easy Home นะครับ วันนี้พามาชม Home Makeover by พิษณุโลก Easy Home กันนะครับ หลังนี้นะครับจะอยู่ใกล้สะพานเต็งหนามนะครับ ตรงสะพานข้ามทางรถไฟเต็งหนาม ห่างจากสี่แยกไทยแอโร่ประมาณสัก 500 เมตรนะครับ ห่างจากปากซอยเนี่ยประมาณสักเต็มที่ประมาณสัก100กว่าเมตรนะครับ ก็เข้ามาเนี่ยในซอยเนี่ยจะเห็นบ้านแฝดนะครับ เรียงกัน 3 คู่ ของเราจะเป็นหลังที่ 5 นะครับ หลังเนี้ยเราปรับปรุงใหม่ทั้งหลังเลยนะครับ เราปรับปรุงใหม่ทั้งหลัง เราทำเป็น Home Makeover เราปูกระเบื้องโรงรถใหม่ทั้งหมดนะครับ ปรับระดับโรงรถใหม่ ข้างบ้านเนี่ยเราทำเป็นทางเดิน แล้วก็ต่อครัวไทยในตัวอาคารนะครับ เดิมทีเนี่ยมันจะไม่มีครัวนะครับ เดิมทีไม่มีครัว อันนี้ยังไม่ได้ติดไฟนะครับ ก็มืดๆหน่อย แล้วก็ด้านนี้เดี๋ยวเราไปชมในบ้านต่อกัน หน้าบ้านเราปรับใหม่ 100%ปรับสี เปลี่ยนสวิตช์ไฟนะครับ ภายในจะเป็น 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำนะครับ ด้านล่างจะมี 1 ห้องน้ำแล้วก็มี 1 ห้องนอนนะครับ ด้านล่างมี 1 ห้องน้ำ1ห้องนอน อันนี้จะมืดๆหน่อยนะครับ เพราะช่างเขาปิดสวิตช์ไฟไว้ แล้วก็นี่มีอีก 1 ห้องนอนนะครับ หยกปิดก่อน